ท่านผู้ชมครับเมื่อท่านได้เป็นเจ้าของแฟรนไชส์ oso ของฟ o ดท็อกอัพแล้วท่านจะมีรายได้หลายช่องทางรายได้ช่องทางที่หนึ่งครับเรียกว่าเป็นรายได้จากการเปิดศูนย์รับชำระค่าเติมเงินโทรศัพท์มือถือหรือจะเป็นบัตรเงินสดต่างๆนะครับหรือจะเป็นการเติมเงินโทรศัพท์มือถือให้ตนเองท่านผู้ชมก็จะได้ส่วนลดถ้าเป็นวันทูกคอนะครับได้ส่วนลดทันทีครับ สามบาทห้าสิบตังค์นะฮะแล้วจะเป็น DT แทก็สามบาทยี่สิบสตางค์ถ้าเป็น True ก็ห้าบาทตามที่ท่านผู้ชมได้เห็นอยู่นี้การบริการเติมเงินโทรศัพท์มือถือก็ดีหรือบริการเ,เติมเงินให้บัตรเงินสด A c a ค G แคอะไรต่างๆนี้ก็ดีท่านผู้ชมครับสามารถทำได้ด้วยระบบอินเทอร์เนต็ตผ่านหน้าจอคอมพิวเตอร์หรือจะเป็นแท็บเล็ตหรือจะเป็นโทรศัพท์มือถือแบบที่สามารถต่ออินเทอร์เนต็ตได้ นะครับแต่ถ้าหากว่าเป็นการเติมเงินเข้าโทรศัพท์มือถือก็สามารถเติมจากโทรศัพท์มือถือโดยไม่ต้องต่ออินเทอร์เน็ตโทรศัพท์มือถือที่ใช้มาเติมเงินก็เป็นโทรศัพท์บัตรธรรมดา,รรมดาเครื่องหนึ่ง2-300บาท4-500บาทนะครับก็สามารถนำมาเติมโทรศัพท์ให้แก่กันและกันได้นะครับเติมให้ตนเองก็ได้เติมให้สมาชิกด้วยกันก็ได้เติมให้คนที่ไม่ใช่สมาชิกก็ได้ดังนั้นผู้ที่เป็นเจ้าของแฟรนไชส์ โอเอของฟูดท u อัเมื่อท่านมีระบบเฟรนชชส์นี้เป็นของท่านเองแล้วท่านจะเติมโทรศัพท์มือถือให้คนที่ไม่ใช่สมาชิกแล้วท่านก็เก็บค่าบริการจากเขาได้นะครับดูตัวอย่างต่อไปนี้ครับท่านผู้ชมครับผมจะสมมุติว่าโทรศัพท์มือถือที่มีหัวใจสีแดงอยู่นี้เป็นโทรศัพท์ของผมซึ่งผมเป็นสมาชิกหรือว่าเป็นเจ้าของแฟรนชชา์ o ของ g ู o d Top Up แล้วนะครับโทรศัพท์มือถือเครื่องนี้ เป็นแบบไม่ต่ออินเทอร์เน็ตนะครับเป็นแบบธรรมดาธรรมดามากๆเครื่องหนึ่งก็2-300บาทเพื่อนผมครับไม่ได้เป็นสมาชิกของ g o o d ท็อปอเขาใช้โทรศัพท์ระบบ AIS ต้องการเติมเงิน100บาทครับท่านผู้ชมเขาก็แจ้งมาที่ผมว่าช่วยเติมเงินให้หน่อย100บาทนะครับผมมีเงินอยู่ใน E-wallet 100บาทพอดีเลยครับ อีวเลตนี่ก็คือระบบกระเป๋าเงินที่อยู่ในระบบของ OSO ของฟ r o ท Top Up นะครับเงิน100บาทของผมนี่แหละครับที่จะต้องเติมไปให้กับเพื่อนของผมที่เป็นเจ้าของโทรศัพท์มือถือระบบ AIS นะครับโทรศัพท์มือถือของผมครับมีเงินอยู่เพียง1บาทเท่านั้นคานผู้ชมมีอยู่1บาทเท่านั้นนะครับพอเพื่อนผมแจ้งมาบอกว่าช่วยเติมเงินโทรศัพท์มือถือให้หน่อย100บาท ผมก็กดโทรศัพท์มือถือของผมที่มีรูปหัวใจสีแดงเลยนะครับผมกดโทรศัพท์ปุ๊บนะครับเงินออกจาก e ี a l เลของผมครับ96บาท50สตางค์เท่ากับว,ว่าผมยังคงเหลืออยู่3บาท50ครับ3บาท50คือรายได้หรือว่าส่วนลดที่ผมได้รับจาก ais ครับแต่เพื่อนผมนะครับเขาได้รับเงิน100บาทเต็มไปเข้าเครื่องเขาครับ ส่วนเงินหนึ่งบาทของผมที่มีอยู่เดิมก็ไม่ได้หายไปไหนเลยผมทำการเติมเงินให้เพื่อนเสร็จหนึ่งบาทก็ยังคงอยู่เหมือนเดิมทุกประการนั่นหมายความว่ากระบวนการเติมเงินครั้งนี้เพื่อนผมก็ได้เงินเข้าเครื่องหนึ่งรอบาทเต็มผมซึ่งเป็นผู้ดำเนินการเติมเงินให้เขาก่อนหน้ากดโทรศัพท์เพื่อเติมเงินมีเงินอยู่หนึ่งบาทกด โทรศัพท์เติมเงินเสร็จหนึ่งบาทยังเหลืออยู่แสดงว่าผมไม่มีค่าที่จ่ายใดๆทั้งสิ้นในการเติมเงินโทรศัพท์ให้กับเพื่อนของผมอีวอลเลของผมเดิมมีอยู่หนึ่งร้อยบาทครับผมเติมเงินให้เพื่อนอีวอลเลของผมก็ไปออกไปเก้าสิบหกบาทห้าสิบสตางค์ส่วนสามบาทห้าสิบสตางค์ก็ยังคงเหลืออยู่ในอ e ีวอลเลเป็นส่วนลดหรือว่าเป็นผล ตอบแทนจากการทํางานของผมครับท่านผู้ชมนี่คือกระบวนการหรือขั้นตอนในการทํางานหรือว่าในการเติมเงินระบบ OSO ของ Group Top ั p ฉะนั้นระบบนี้ครับผู้ที่ต้องการจะไปเปิดจุดรับเติมเงินโทรศัพท์มือถือท่านก็สามารถทําได้แล้วก็ได้ผลตอบแทนเต็มเม็ดเต็มหน่วยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆเกิดขึ้นอีกเลยนะครับ รายได้ช่องทางที่สองท่านผู้ชมครับเป็นรายได้การขยายแฟรนไชส์เรียกว่าค่าแนะนำซึ่ง Oso โดย Good Top Up ให้ค่าแนะนำกับผู้ที่ร่วมขยายธุรกิจแฟรนไชส์ถึง6ชั้นด้วยกันชั้นแรกที่เราเรียกว่าชั้นลูกคือคนที่เราแนะนำตรงเลยนะครับทุกคนที่เราแนะนำมาซื้อแฟรนไชส์ของ Good Top Up นะครับ เราได้ค่าแนะนำ200บาทต่อ1รหัสนะครับชั้นหลานครับเราได้20บาทชั้นเหลนชั้นหลนชั้นลือ้อและชั้นที่6เรียกว่าชั้นรวยทุกชั้นชั้นละ20บาทครับท่านผู้ชมเห็นเงิน20บาทอยากคิดว่าเป็นเงินเล็กน้อยนะครับเงิน20บาทนี่นะครับที่จะทวีคูณเป็นเงินแสนเงินล้านท่านผู้ชมดูตัวเลขต่อไปนี้นะครับ ถ้าเริ่มต้นที่ตัวเราหลังจากเราเป็นเจ้าของแฟรนไชส์ O.S.O โดยพูดทับอัพแล้วเราทําการแนะนำคนที่เรารู้จัก10คนเรียกว่าเป็นลูกของเรานะครับ10คนนี้แน่นอนครับเราก็ได้ค่าแนะนำคนละ200บาทนะครับก็เป็นเงิน2,000บาทครับหลังจากนั้นลูกของเรา10คนเขาก็ไปแนะนำลูกของเขาคนละ10เช่นเดียวกัน เราก็มีหลานหนึ่งร้อยคนหลานหนึ่งร้อยคนเขาก็ไปแนะนำลูกคนละสิบเช่นเดียวกันเราก็มีเหลนหนึ่งพันคนเหลนหนึ่งพันคนเขาก็ไปแนะนำลูกคนละสิบเช่นเดียวกันก็มีหลนหนึ่งหมื่นคนหลนหนึ่งหมื่นคนไปแนะนำลูกคนละสิบลูกของเขานะครับเราก็มีลื้อหนึ่งแสนคนท่านผู้ชมลองดูนะครับถ้าเรามีส่วนได้จากหลานเหลนหลนลื้ คนละ20บาทโดยการทำงานของแต่ละชั้นซึ่งเราไม่รู้จักแล้วก็เป็นเงินมหาศาลไม่ใช่น้อยแต่ชั้นที่6เนี่ยนะครับท่านผู้ชมถ้าหากว่าล้อของเรา1นึ่งแสนคนไปมีลูกคนละสิเราจะมีชั้นรวยคือชั้นที่6เนี่ยหล้านคนหนึ่งล้านคนนี้ไม่ได้เกิดขึ้นภายในวันเดียวทยอยเกิดขึ้นนั่นหมายความว่า20บาทจาก1ล้านคนก็ทยอยมา รวมแล้วเราก็จะมีรายได้เฉพาะชั้น6ชั้นเดียวเนี่นะครับ20ล้านบาทครับท่านผู้ชมถ้าหากว่ามีมากกว่า1ล้านคนก็จะยิ่งมากขึ้นไปเป็นทวีคูณค่าแนะนำแบบนี้กู้ท็อปอัพจ่ายโดยไม่จำกัดคนและไม่จำกัดเงินนะครับฉะนั้นใครมีคนรู้จักมากมากกว่า10คนเป็นร้อยคนพันคนแนะนำให้หมดเลยนะครับ มีลูกมากก็จะมีหลานมากมีหลานมากก็จะมีเหลนมีหลนมีรื้มีรวยมากก็เราก็จะยิ่งมีไรายได้จากข้านแนะนำนี้มากเป็นทวีคูณท่านผู้ชมครับในระบบของกู๊ดท็อปอัพเราหนึ่งคนไม่ได้สมัครกันแค่หนึ่งรหัสสมัครกันสามรหัสสมัครกันสิบห้ารหัสท่านลองคิดดูนะครับท่านหนึ่งคนสมัครสามคนตัวเลขก็จะปรากฏตามที่ท่านผู้ชมได้เห็นอยู่นี้ ว่าองค์กรสมาชิกของเราจะมีผู้คนมากมายเพียงใดเราก็จะร่ำรวยมหาศาลกันชนิดที่เรียกว่านับเงินกันไม่หวัดไม่ไหวเลยนะครับรายได้ทางที่3ครับเรียกว่าค่าลิขสิทธิ์แฟรนไชส์การที่เราจ่ายเงินให้กับพูปท็อปอัพ1,200บาทเราซื้อแฟรนไชส์แล้วเราได้สิทธิ์แฟรนไชส์นี้ตลอดชีพเราเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์เราก็มีสิทธิ์ที่จะ ขยายลิขสิทธิ์นี้ได้นะครับตามตัวอย่างต่อไปนี้คุณสุภาพสตรีท่านนี้นะครับท่านซื้อแฟรนไชส์ของกู๊ดท็อปอัเพียง1จุดจ่ายเพียง1,200บาทหลังจากนั้นท่านก็เริ่มแนะนำผู้คนแนะนำซ้ายแนะนำขวาและผู้คนก็ช่วยกันแนะนำต่อไปต่อไปเติบโตต่อไปไม่มีที่สิ้นสุดข้างสีเขียว เราเรียกว่าทีมอ่อนเพราะว่ามีคะแนนน้อยกว่าข้างสีแดงเรียกว่าทีมแข็งมีคะแนนมากกว่าข้างน้อยเรียกว่าทีมอ่อนนี้กูดท็อปอัพจ่ายผลตอบแทนถึง40สเอร์ส่วนข้างคะแนนมากสีแดงเรียกว่าทีมแข็งกูดท็อปอัพจ่ายผลตอบแทน1 0บร์บทร่านผู้ชมคะแนนที่นำมาคำนวณให้ผลตอบแทนแต่ละวันนะครับ 13,600คะแนนนะครับนี่เป็นคะแนนสูงสุดที่ให้คำนวณต่อวันข้างอ่อน40%ข้างแข็ง10%รวมกัน2ข้างก็คือ50%ฉะนั้นในการคำนวณรายได้ต่อวันนะครับคุณสุภาพสตรีท่านนี้จึงมีรายได้วันละ6,800บาทต่อเดือน24,000บาทครับ นี่เป็นรายได้เพียงหนึ่งรหัสหรือหนึ่งแฟรนไชส์เท่านั้น6,800บาทเกิดจากหนึ่งแฟรนไชส์ถ้าหากว่าสมาชิกค,คุณสุภาพสตรีท่านนี้ซื้อแฟรนไชส์ของก o o d Top Up 3แฟรนไชส์ก็จะต้องเอา3คูณ6,800บาทและเอา3คูณ2 0 0 0 0บาทต่อเดือนนะครับดังนั้นในการซื้อแฟรนไชส์ของก o o d Top Up บางท่านอาจจะเริ่มต้นที่1แฟรนไชส์หรือ3แฟรนไชส์แล้วแต่ท่านมองเห็นโอกาสนะครับคะแนนที่เหลือในฝั่งทีมแข็งคือฝั่งสีแดงคะแนนที่เหลือนะครับท่านผู้ชมคะแนนส่วนที่เกินจากการคำนวณไม่มีการตัดทิ้งไม่มีการล้างทิ้งแต่ยกยอดไปคำนวณในวันถัดไปเพราะในการคำนวณรายได้คำนวณทุกวัน ตัดรอบตัดคะแนนเวลาเที่ยงคืนของทุกคืนนะครับแล้วก็วันรุ่งขึ้นก็ทำการประมวลผลแล้วก็คํานวณวันถัดไปก็ทำการจ่ายเงินให้กับผู้ที่เป็นเจ้าของแฟรนไชส์เท่ากับว่าทำธุรกิจกับกรุ๊ปท็อปอัพมีรายได้ทุกวันนะท่านผู้ชมครับรายได้ทางที่4เรียกว่าค่าลิขสิทธิ์ในการขยายแฟรนไชส์หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าแมทชิ่ง พูดท็อปอัพจ่ายแมทชิ่งถึง5ชั้นด้วยกันชั้นลูก2.5%คูณ6,800บาทชั้นหลานชั้นเหลนชั้นหลนและชั้นลือก็2.5%จากเงิน6,800บาทเช่นเดียวกันการคำนวณแมทชิ่งครับตามตัวอย่างต่อไปนี้ครับคุณสุภาพสตรีท่านนี้นะครับได้แนะนำญาติของเธอซึ่งเป็นสุภาพสตรีเช่นเดียวกันสวมแว่นสีดำนะครับ ให้ซื้อแฟนช h i กู g o ท็อปอัพครับคุณสุภาพสตรีสาวสวยทั้งสองท่านต่างก็ช่วยกันขยายธุรกิจครับแต่คุณสุภาพสตรีที่สวมแว่นสีดำขยายอย่างเติบโตทั้งซ้ายและขวานะครับทีมสีดำนะครับเป็นทีมข้างอ่อนมีคะแนนน้อยกว่าข้างอ่อนนี้นะครับก o o d t o อปอัพนำคะแนนมาคำนวณให้แต่ละท่านวันละ13,600คะแนน จ่ายให้40%ก็เป็นเงินต่อวันนะครับ5,440บาทส่วนคะแนนข้างแข็งนะครับก็นำมาคำนวณเท่ากัน13,600คะแนนจ่าย10%ก็เป็นเงิน1,360บาทใน1วันครับผู้ที่เป็นเจ้าของแฟรนไชส์กู r ดท็อปอัพจะมีรายได้6,800บาทนะครับ แล้วก็คูณด้วย2.5%เพื่อเป็นแมทชิ่งของผู้แนะนำแบบนี้ครับรายได้จากแมทชิ่งตามตัวอย่างที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี้ไม่จำกัดคนไม่จำกัดเงินหมายความว่าเราจะมีลูกกี่คนมีหลานมีเหลนมีหลนมีลื้อกี่คนก็ได้ทุกจุดที่เกิดรายได้จากการคำนวณทีมอ่อนทีมแข็งแล้วก็คูณด้วย2.5%เป็นรายได้ตามระดับชั้นรวมแล้ว ห้าชั้นด้วยกันดังนั้นเมื่อแผนการตลาดของกูดท็อปอัพจ่ายค่าลิขสิทธิ์ขยายแฟรนไชส์แบบนี้นะครับท่านผู้ชมก็ต้องมีลูกให้เยอะที่สุดแล้วก็ลูกของท่านเขาก็จะไปมีหลานมีเหล็กมีหลนมีลือ้อกันเยอะที่สุดแบบเดียวกับท่านท่านผู้ชมครับรายได้ทางต่อมาของแฟรนไชส์ฟูดท็อปอัพเรียกว่าเป็นท็อปสปอนเซอร์ก็คือผู้ที่ทำการแนะนำหรือว่าเชิญชวน ผู้คนมาซื้อแฟนชายกู๊ดท็อปอัพได้มากที่สุดกู๊ดท็อปอัพจะสมนาคุณท่านผู้ชมที่มาร่วมขยายธุรกิจด้วยการนำเงิน30บาทจากทุกรหัสในเดือนนั้นๆ30บาทนี้มาจากไหนครับมาจากทุกๆ1,200บาทที่เข้ามาในกู๊ดท็อปอัพก็จะถูกหักมา30บาทครับเพื่อที่จะนำมาเป็นรางวัลแก่ผู้ที่เข้าทำการแข่งขันในการแนะนำ สมาชิกใหม่เข้ามาในเดือนนั้นซึ่งจะมีผู้ได้รับรางวัลท็อปสปอนเซอร์หอันดับแรกด้วยกันผู้ที่จะเข้าทำการแข่งขันจะต้องทำการแนะนำอย่างน้อย40รหัสขึ้นไปนะครับจะต้องเป็นรหัสที่ท่านแนะนำตรงเท่านั้นหลังจากนั้นครับผู้ที่เข้าทำการแข่งขัน5อันดับแรกที่สามารถแนะนำได้40 รหัสขึ้นไปก็จะมาดูกันว่าใครเป็นผู้แนะนำได้มากที่สุดในแต่ละเดือนผู้ที่ได้รับก,การผู้ที่ทำการแนะนำได้มากที่สุดก็จะได้เงิน30%ของจำนวนเงินที่นำมารวมกันไว้นะครับอันดับสองอันดับ3 20%อันดับ4 4 5 5และอันดับ5 10%เงิน30บบาทจากทุกรหัสก,ก็เฉพาะ ที่สมัครเข้ามาในเดือนนั้นๆเท่านั้นนะครับฉะนั้นเงินจํานวนนี้จะทวีจํานวนมากขึ้นเมื่อสมาชิกกู๊ดท็อปัพทุกคนได้ช่วยกันขยายธุรกิจและเชิญชวนผู้คนให้เข้ามาร่วมธุรกิจโดยการซื้อเฟรนชาชสยของกู๊ดท To p ัช่องทางสร้างรายได้ทางต่อมานะครับเรียกว่าออเซลก็คือมีตำแหน่งเกียรติยศให้กับ สมาชิกกูทับอัพแล้วยังมีการแบ่งรายได้ของบริษัทที่เป็นรายลบในแต่ละเดือนนำมาจัดสรรเป็นโบนัสให้กับสมาชิกระดับ President ของกูทับอัพเริ่มตั้งแต่ผู้ที่มีรายได้20,000บาทขึ้นไปในเดือนใดท่านก็จะได้รับตำแหน่ง Manager ของกูทับอัพ ท่านจะได้รับการเชิดชูเกียรติด้วยการประดับเข็มเกียรติยศพร้อมบันทึกภาพและมีประวัติส่วนตัวของท่านเสนอผ่านสื่อโฆษณาของฟูดท็อปอัพเช่นอาจจะเป็นเว็บไซต์หรือเป็นสื่อสิ่งพิมพ์สมาชิกที่มีรายได้50,000บาทในเดือนใดท่านก็จะได้รับตำแหน่ง Executive Manager ได้รับเสื้อสูรสามารถพร้อมด้วยบันทึกภาพและมีประวัติส่วนตัวของท่าน นำเสนอผ่านสื่อโฆษณาของพู o ทับอัสมาชิกที่มีไรายได้80,000บาทขึ้นไปในเดือนใดก็จะได้รับตำแหน่งดี렉เตอร์ท่านจะได้รับของรางวัลมูลค่าขั้นต่ำ1,000 0บาทในเดือนนั้นพร้อมกับบันทึกภาพของท่านพร้อมด้วยประวัติส่วนตัวของท่านเสนอผ่านสื่อโฆษณาของบริษัทพู o ตทับอั ตำแหน่งดังกล่าวนี้ไม่ว่าจะเป็น Manager, Executive Manager หรือ Director หรือตำแหน่งอื่นๆขึ้นแล้วขึ้นเลยครับท่านผู้ชมไม่มีตกนะครับต่อมาครับถ้าหากว่าท่านผู้ชมสามารถทำไรายได้ถึง1 0 0 0 0แสนบาทในเดือนใดในเดือนนั้นท่านก็จะได้รับตำแหน่ง President เมื่อท่านเป็นตำแหน่ง President แล้วท่านจะได้รับออเซล l e 1บาท จากค่าสมาชิกใหม่หรือค่าแฟรนไชส์สมัครใหม่ที่เกิดขึ้นในเดือนนั้นได้ทุกรหัสครับไม่จำเป็นจะต้องอยู่ในองค์กรหรือว่าจะต้องอยู่ในรหัสสมาชิกของท่านไม่จำเป็นนะครับสมาชิกที่มีรายได้หนึ่งแสนบาทขึ้นไปในเดือนใดท่านจะได้ดำรงตำแหน่ง President เมื่อท่านได้เป็นตำแหน่ง President แล้วท่านจะได้รับออเซลหนึ่งบาท จากค่าแฟรนไชส์สมัครใหม่ทุกรหัสในเดือนนั้นหลังจากนั้นหลังจากท่านเป็นตำแหน่งเ p r e านแล้วท่านช่วยลูกตรงของท่านให้เป็นประธานสองคนท่านก็จะได้รับออเซลสองบาทจากค่าแฟรนไชส์สมัครใหม่ทุกรหัสในเดือนนั้นต่อลำดับจากนั้นท่านก็แนะนำลูกตรงของท่านให้เป็นสาม s i d e n นท่านก็จะได้รับออเซลสามบาท จากค่าแฟรนไชส์สมัครใหม่ทุกรหัสในเดือนนั้นถ้าท่านช่วยลูกตรงให้เป็น Pre s i d e n t 4คนท่านก็จะได้รับเซล5บาทจากค่าแฟรนไชส์สมัครใหม่ทุกรหัสในเดือนนั้นถ้าท่านสามารถช่วยลูกตรงของท่านให้เป็น Pre s ด d e n t 5คนท่านจะได้รับเซล10บาทจากค่าแฟรนไชส์สมัครใหม่ทุกรหัสในเดือนนั้น านผู้ชมครับผลตอบแทนของกู๊ดทับอัพยังมีอีกครับเรียกว่ากองทุนสวัสดิการสมาชิกรายรับของกู๊ดทับอัพทุกๆหนึ่งพันสองร้อยบาทที่บริษัทรับเข้ามาบริษัทจะหักมาสิบบาทเพื่อเข้าสมทบกองทุนสวัสดิการสมาชิกหนึ่งพันสองร้อยบาทที่หักมาสิบบาทนี้เริ่มต้นตั้งแต่รหัสแรกเลยนะครับก็จะถูกหักมาสิบบาท เพื่อสมทบทองทุนสวัสดิการเพื่อเป็นสวัสดิการต่างๆแก่สมาชิกของกลุ่มทับทั้งบริษัทโดยจะมีคณะกรรมการฝ่ายสมาชิกบบริหารกองทุนนี้อย่างโปร่งใสและก็กำหนดวัตถุประสงค์การใช้เงินเพื่อประโยชน์ของสมาชิกทุกคนอย่างแท้จริง